สวัสดีค่ะ จ้ะบ้านนาฟ้าใสมาแล้วเด้อพี่น้องจ้ะมื้อนี้พามาอัปเดตจ้ะเคลียร์บวบแล้วพี่น้องเนาะจ้ะบวบเยอะแยะเลยทุกคน มาค่ะยามมื้อเช้าพี่น้อง วันนี้จะเฮ็ดกับข้าวกินหยังดีเนาะจ้ะมาเลาะดูเคลียร์บวบ ได้บวบไปผัดใส่ไข่เด้อพี่น้อง จ้าลูกบวบ จ้าได้บวบไปผัดใส่ไข่แล้วจ้าเมนูมื้อเช้านี้ พี่น้อง บวบลูกใหญ่ๆมาเด้อจ้า มาเก็บบวบนำกันเด้อ แมงผู้ จะมีแมลงมาผสมพันธุ์ให้ด้วยจ้ะพี่น้องเห็นบ่จากตัวแมลง จะเบิ่งแมลงเด้อจ้ะแมลงธรรมชาติจ้ะเพิ่นจะมาผสมพันธุ์ลูกบวบเนาะพี่น้อง จ้าวันนี้มาอัปเดตนะจ้ะลูกบวบหลายคักพี่น้องดกคักพี่น้อง จ้ะเพราะว่าเพิ่นมีแมลงมาผสมพันธุ์ให้เนาะค่ะจ้ะตัวแมลงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะจับดอกนั่นแล้วก็ไปดอกนี้พี่น้องสะออนเนาะพี่น้องมาสะออนบวบน้ำหนูนาเด้อเบิ่งพี่น้องแต่ละลูก แต่เบิ่งลูกบวบดกดกพี่น้อง แต่กำลังออกดอกแซวเลยพี่น้อง จ้าวันนี้มาอัปเดตเชียบวบให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อจะลูกบวบจ้าอันนี้อันนี้กำลัง อ้อๆอยู่พี่น้อง อันนี้กำลังอ้อๆอยู่เลยค่ะสะออนบ่ค่ะพี่น้องจ้าอันนี้เฒ่าแล้วเด้อจ้าเด้ออันนี้เฒ่าแล้วแห้งแล้วจ้าอันนี้เพชรพันธุ์เลยค่ะ จ้าเก็บเป็นไปเฮ็ดแนวเลยค่ะเด้ออันนี้เพชรพันธุ์ได้เนาะ จ้าอันนี้เป็นดอกจ้าพี่น้องอันนี้เป็นดอกบวบ จ้ะอันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วค่ะเนี่ยไปเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ไปขยายพันธุ์ปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าเขาก็มาเคาะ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 ไว้คือเก่าล่ะพี่น้องเอาเม็ดบวบมาเคาะไว้เคาะไว้ มันก็สิเกิดมา มันพี่น้อง จ้ะเบิ่งแมลงมาผสมพันธุ์ให้แล้วจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ จ้ะเพิ่นสิผสมพันธุ์ให้ธรรมชาติเลยจ้ะเพิ่นก็ไปจับดอกนั่นก็ไปจับดอกนี่จ้ะธรรมชาติบ้านเฮา เห็นบ่ค่ะเพิ่นสิจับถึก ดอกตัวผู้ไม่ใช่ดอกตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิกลายเป็นดอกบวบแล้วก็เป็นหน่วยบวบที่ดกมากเลยพี่น้องอันนี้เก็บทุกวันเลยจ้ะทุกคนเก็บทุกวัน เพราะว่ามันเพิ่นมีอันตัวผสมพันธุ์ให้เนาะค่ะเพิ่นมีตัวผสมพันธุ์ให้ ก็คือแมงผู้ละจ้ะแมลงธรรมชาติมื้อว่างหันล่ะพี่น้อง จ้ะไม่ต้องฉีดยาเลยจ้ะเป็นบวบธรรมชาติ อัปเดตเนาะจ้าอัปเดตลูกบวบ สะออนบ่พี่น้อง พุ่นไปทางพุ่นน่ะค่ะตัวหนึ่งทางพี่ จะแมลงผสมพันธุ์เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยจ้ะตัวผสมพันธุ์อย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องใช้ยาขีดเนาะค่ะ หลายตัวเด้พี่น้องมีหลายตัว พุ่นทางพุ่นก็มีจ้ะ จ้ะเพิ่นจับไปดอกนั่นน่ะจับไปดอกนี่เนาะจ้ะ จ้ะนกกับบินผ่านมาจ้ะ จ้ะมึงพี่น้องมึงแมง ดูใกล้ๆนะคะ จ้ะนี่แหละค่ะ แมลงผสมพันธุ์ดอกดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะดอก ทุกๆอย่างที่เราปลูกเอาไว้เพิ่นจะมาดมจ้ะเพิ่นก็จะมาจับจับถือเกสรดอกตัวผู้จ้ะกลับไปใส่เกสรดอกตัวเมีย จ้ะโดยที่เฮาบ่ต้อง จ้ะเฮาบ่ต้องได้ฉีดยาเด้อพี่น้องนี่มีหลายตัวเด้อพี่น้องมีตั้งเยอะแยะเลยมีตั้งหลายตัวจ้ะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ะผสมพันธุ์ แบบธรรมชาติจ้ะลูกบวบเนาะจ้ะลูกบวบอันนี้เชฟบวบเนาะจ้ะพูนไอ้ต้น เขาเรียกว่าต้นเสือ จ้ะเบิ่งพี่น้องผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ